ที่นำความสุขมาให้จิตนั้นข่มได้ยากเป็นธรรมชาติเบาคือเกิดขึ้นและดับไปเร็วมีปกติตกไปตามความใคร่คือตกไปในอารมณ์ที่นนาใคร่การฝึกจิตเช่นนั้นเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้อธิบายความการขม่มจิตนั้นท่านสอนให้ข่มในการควรขม่มเช่นเวลาจิตฟุง้งซ่านข่มด้วยอารมณ์กรรมฐาน มีพุทธานุสติเป็นต้นประคองในการที่ควรประคองเช่นเวลาจิตแช่มชื่นดําเนินไปด้วยดีในอารมณ์กรรมาฐานการข่มจิตเป็นวิธีฝึกอย่างหนึ่งอันหนึ่งจิตนั้นเกิดและดับเร็วอย่างมากและเกิดดับอยู่เสมอแต่เป็นไปด้วยสันต,ติเหมือนการไหลของกระแสน้ําและกระแสไฟฟ้าเพราะสันต,ติทําให้รู้สึกเหมือนเที่ยงเป็นหนึ่งเดียวดํารงอยู่ตลอดกาลเรามองดูไฟในหลอดไฟเสมือนหนึ่งว่ามีหนึ่งเดียวนิ่งอยู่ แต่ความจริงหานิ่งไม่ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไวหวเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแต่เพราะสันติคือความสืบต่อจึงปรากฏประดุจเที่ยงมั่นคงและยั่งยืนจิตมักตกไปในอารมณ์อนาคไ่กล่าวคือตกไปในกรรมคุณห้ามีรูปเป็นต้นการฝึกจิตนั้นมีผลหลายประการผลที่แน่นอนอย่างหนึ่งคือความสุขตรงกันข้ามจิตที่ไม่ได้รับการฝึกย่อมนำแต่ความทุกข์มาให้เนืองๆและไม่มีที่สิ้นสุด การฝึกจิตได้เพียงประการเดียวนี้ประโยชน์มหาศาลตัวอย่างเช่นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งมีเรื่องต่อไปนี้เรื่องพิกษุรูปใดรูปหนึ่งพระศาสดาตรัสเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีเรื่องย่อว่ามีบ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อมาติกคามใกล้เชิงเขาแห่งแคว้นโคศนวันหนึ่งพิกษุประมาณ60รูปเรียนกรรมฐานจากสำนักพระศาสดาแล้ว ไปสู่มาติกคามนั้นได้มารดาของผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้อุปถัรมภ์ให้บำเพ็ญสมณธรรมโดยสะดวกภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้ให้โอวาทเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าท่านทั้งหลายพวกเราไม่ควรประมาทหากเราประมาทมาหานรกแปดขุมคงจักต้องเป็นเช่นเรือนนอนของพวกเราเป็นแน่แท้ในที่นี้ขออธิบายมาหานรกแปดขุมได้แก่หนึ่งสันขีดสองกาลสุด สามสังคาตสี่โรรุวะห้ามหาโรรุวะหกตาปักเจ็ดมหาตาปักแปดอเวจีอันหนึ่งพวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระศาสดาก็ออกพระศาสดาพราะองค์นั้นไม่ทรงโปรดปานคนโอ้อวดมีมายาและกีดรันแม้ผู้นั้นจะเที่ยวติดตามอยู่ใกล้ชิดก็ตามแต่ทรงโปรดปานบุคคลผู้มีอัธยาศัยงามขอท่านทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาท พวกเราไม่ควรอยู่ร่วมกันสองรูปนอกจากเวลามาสู่ที่บำรุงพระเถระในเวลาเย็นและเวลาออกบินทบาทในเวลาเช้าอันหนึ่งหากภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่มีความผาสุกข,ขอให้มาตีะระฆังซึ่งอยู่ส่วนกลางพวกเราจัดประชุมกันทํายาให้ภิกษุนั้นภิกษุทั้งหลายได้ประพฤติอย่างที่ทํากติกากันไว้อย่างสม่ําเสมอวันหนึ่งอุบาสกมาหาภิกษุให้คนใช้ถือเนอยใสยและน้ําอ้อยเป็นต้นมาด้วยนางไม่เห็นภิกษุในถ้ำกลางวิหาร จึงถามคนที่นั่นนางได้ทราบว่าภิกษุทั้งหลายอยู่เฉพาะในที่พักกลางคืนและกลางวันของตนของตนไม่ออกมาพลุกพ่านจึงปรารพบว่าทำอย่างไรหนอจึงจะสามารถพบพระคุณเจ้าได้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นบอกว่าเมื่อใครตีระฆังพระคุณเจ้าทั้งหลายจะออกมาจากที่อยู่ของตนของตนนางจึงให้ตีระฆังภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงระฆังแล้วจึงออกมาด้วยสําคัญว่าภิกษุบางรูป จากไม่ผาสุกกระมังหนอภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเดินมาด้วยกันสองรูปไม่ได้มีเลยอุบาสิกาเข้าใจว่าพระทะเลาะกันจึงไม่ได้มาด้วยกันจึงเรียนถามข้อสงสัยนั้นพระตอบว่าได้ทําคติกากันไว้ว่าเวลาทําสมณธรรมให้แยกกันอยู่สมณธรรมนั้นคืออะไรเล่าพระกุณเจ้าอุบาสิกาถามพระตอบว่าพวกอาตมาทําการสาธยายอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นว่าโดยความเป็นของปฏิกูลคือไม่สะอาดและพิจารณาความสิ้นและความเสื่อมในอัตภาพอยู่การสาธยายและพิจารณาอย่างนั้นสมควรแก่พวกท่านเท่านั้นหรือไม่สมควรแก่ข้าพเจ้าบ้างหรืออุบาสิกาทำนี้พระาศาสดามิได้ทรงห้ามผู้ใดใครจะสาธยายก็ได้ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าบ้างภิกษุได้ให้อุบาสิกาเรียนอาการสาแล้ว อุบาสิกาสาธยาอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุอนาคามิมักอนาคามิผลกรภิกษุเหล่านั้นเสียอีกนอกจากนี้ยังได้ปฏิสัมพิทาสีและโลกียะอภิญญาห้าอีกด้วยเวน้นอาสวัคยายานนอกนั้นเป็นโลกียะอภิญญามีอิทธิวิธีแสดงฤทธิได้และที่ประจักสุตาที่เป็นต้นนางได้ออกจากสุขอันเกิดแต่มักละผลแล้วตรวจดูด้วยทิปจักสุใคร่ครวญอยู่ว่า เมื่อไรหนอพระคุณเจ้าทั้งหลายจากบรรลุธรรมนี้รู้ว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดยังมีราคะโทสะและโมหะยังไม่ได้แม้แต่ฌานและวิปัสนาอุปนิสัยแห่งอรหัตมัตอรหัตผลของพระคุณเจ้ามีอยู่หรือไม่หนอได้เห็นว่ามีอยู่จึงรำพึงต่อไปว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายยังขาดอะไรอยู่เสนาสนะสปายะเพียงพอสบายบุคละสปายะ แม้ข้อนี้ก็ไม่ได้ขาดอาหารสัปปายะอาหารอันเป็นที่สบายมีอยู่หรือไม่หนอนางได้เห็นว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายยังขาดอาหารอันเป็นที่สบายหรืออาหารอันสมควรแก่การทำความเพียรตั้งแต่วันนั้นมานางสั่งให้จัดอาหารอันประณีตหลายอย่างไปถวายแล้วแต่จะเลือกฉันเมื่อภิกษุได้อาหารอันเป็นที่สบายสรีระกระี้กระเป๋า จิตก็ดิ่งลงสู่อารมณ์เดียวเจริญวิปัสนาไม่นานนักได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายเธอเหล่านั้นระลึกถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าการแทงตลอดมักครั้งนี้เพราะได้อาศัยอาหารอันดีของอุบาสิกาเมื่อออกพรรษาแล้วปวารณาแล้วภิกษุเหล่านั้น ได้ลาอุบาสิกาเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่วัดเชตวันมหาวิหารอุบาสิกาได้ตามมาส่งในสถานที่ควรกล่าวคําอันเป็นเหตุให้ระลึกถึงและขอร้องให้ภิกษุเหล่านั้นมาเยี่ยมอีกแล้วกลับสู่เรือนของตนฝ่ายภิกษุเหล่านั้นเข้าเฝ้าพระศัสดาเมื่อตรัสถามถึงเรื่องต่างๆมีเรื่องอาหารบิณฑบาตเป็นต้นภิกษุเหล่านั้นทูลเล่าถึงอุป,ปการะของอุบาสิกา ผู้เป็นมารดาของนายมาติกะและสันเสริญอุบาสิกานั้นเป็นอนเนกประการเช่นเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตอันประณีตและสามารถรู้ว่ารากิตของผู้ตนว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเป็นต้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่เฝ้าได้สดับคำสรรเสริญคุณของอุบาสิกาแล้วปรารถนาจะไปอยู่ที่บ้านนั้นจึงเรียนกรรมฐานจากพระศาสดาทูลลาไป เมื่อไปถึงวิหารในบ้านป่าน,นั้นจึงคิดว่าเขาเล่าลือกันว่าอุบาสิการู้วาราจิตของผู้อื่นบัดนี้เราเดินทางมาเนหน็ดเหนื่อยฉไหนหนอนางจะพึงส่งคนมาปัดกวาดวิหารอุบาสิกานั่งอยู่ในเรือนทราบความนั้นแล้วจึงส่งคนไปปัดกวาดวิหารต่อจากนั้นภิกษุคิดถึงอยากดื่มน้ำละลายน้ำตาลกรวดวันรุ่งขึ้นอยากฉันข้าวต้ม และแกงอย่างใดอุบาสิกาก็จัดของนั้นมาถวายทุกอย่างภิกษุคิดว่าอยากพบอุบาสิกานางก็มาหาเมื่อฉันอาหารเสร็จแล้วภิกษุถามว่าอุบาสิกาท่านหรือชื่อมาติกามารดาถูกแล้วท่านอุบาสิกาตอบท่านทราบวรจิตของคนอื่นหรอือทําไมท่านจึงถามอย่างนั้นอุบาสิกาย้อนถามท่านทําทุกอย่างที่อัตามาคิด ภิกษุที่รู้จิตคนอื่นก็มีอยู่มากอุบาสิกาตอบเรียงอัตมาไม่ได้ถามถึงคนอื่นอัตมาถามถึงท่านแม้กระนั้นอุบาสิกาก็ไม่ได้ตอบตรงๆกลับพูดว่าธรรมดาคนที่สามารถรู้วารจิตของคนอื่นได้ย่อมทําอย่างนั้นภิกษุนั้นคิดว่าเราทํากรรมหนักเสียแล้วธรรมดาปุถุชนย่อมคิดสิ่งที่ดีบ้างชั่วบ้างถ้าเราคิดสิ่งอันไม่สมควรอุบาสิกาก็จะพึงตําหนิเรา ทำให้เราละอายอยากกระนั้นเลยเราหนีไปจากที่นี่เสียดีกว่าดังนี้แล้วไปลาอุบาสิกาท่านจะไปไหนคะจากไปสํานักพระาศาสดานิมนต์อยู่ที่นี่ก่อนเถิดคะ่ะอาตมาอยู่ไม่ได้อุบาสิกาอาตมาต้องไปแน่นอนเธอได้เดินทางไปยังสํานักพระาศาสดาแล้วอุบาสิกาก็รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุไรพระคุณเจ้าจึงกลับไป เมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าทำไมจึงรีบกลับมาเสียเธอทูลว่าอุบาสิกานั้นรู้วารจิตทุกอย่างธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้างไม่ดีบ้างเธอควรอยู่ที่นั่นแหละภิกษุพระศาสดาตรัสบอกข้าพระองค์อยู่ไม่ได้แน่พระเจ้าค่ะภิกษุเธอสามารถรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งไหมอะไรพระเจ้าค่ะรักษาจิตของเธอที่ขมได้ยาก จงข่มจิตไว้ให้ได้อย่าให้คิดถึงอะไรอื่นให้ดิ่งลงในอารมณ์อันควนแก่สมณะและแล้วพระศาสดาตรัสย้ำว่าจิตนี้ข่มได้ยากเกิดดับเร็วมักตกไปในอารมณ์อันน่าใครการฝึกจิตนั้นเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกแล้วนำความสุขมาให้เมื่อภิกษุรับว่าได้แล้วพระศาสดาจึงทรงประทานพระโอวาทอื่นอีกอันเป็นปัจจัยแก่การอยู่ป่า และการบําเพ็ญเพื่อบรลุมรรผลภิกษุไปอยู่ที่เดิมบังคับจิตอยู่ไม่คิดอะไรนอกรูนอกทางมหาอุบาสิการูพ้พฤติการทั้งปวงนั้นแล้วจึงจัดอาหารอันประณีตมาถวายสองสามวันต่อมาพิกษุนั้นได้บรรลุอรหัตผลเธอมีความสุขอยู่ในมรรผลนั้นพลางรำพึงถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าน่าขอบใจจริงหนออุบาสิกามีอุปการะมากแก่เรา เราได้อาศัยอุบาสิกาแล้วแล่นออกจากภพได้มหาอุบาสิกาเป็นที่พึ่งของเราเฉพาะในอันธาพนี้หรือหนอนางเคยเป็นที่พึ่งของเราในอันภาพอื่นบ้างหรือไม่หนอท่านตามระลึกถึงชาติในอดีตถอยหลังไป99ชาติได้เห็นแล้วว่าอุบาสิกานั้นเคยเป็นพัญญาของท่านมา99ชาตินางมีจิตปฏิพัทธ์ในใชายอื่นได้ฆ่าท่านเสียถึง95ชาติมาแล้ว ท่านปรงธรรมสังเวชว่าน่าสังเวชจริงหนออุบาสิกาทำกรรมหนักมาแล้วเหลือหลายแม่มหาอุบาสิกานั่งอยู่ในเรือนใคร่ครวนอยู่ได้รู้เหตุทั้งโปวงนั้นแล้วพิจารณาขึ้นไปถึงชาติที่ร้อยได้เห็นว่าในชาตินั้นตนได้สละชีวิตคือตายแทนภิกษุนั้นจึงส่งกระแสจิตไปยังภิกษุเตือนว่าขอท่านได้โปรดพิจารณาต่อไปถึงชาติที่หนึ่งร้อยเถิด ภิกษุได้สลับเสียงของอุบาสิกาด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์แล้วระลึกถึงอัตภาพที่100ได้เห็นอุปการะของอุบาสิกาแล้วมีจิตเบิกบานกล่าวปัญหาในมรรคสีผลสีแก่อุบาสิกานั้นและปรินิพานด้วยอนุปาทิเสสนิพานธาตุณที่นั้นนั่นเอง